ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อได้ยินเย่เฉินกล่าวหยอกล้อ หลี่ยาหลินอดไม่ได้ต้องหัวเราะ เดิมคิดว่าคุณจะมอบยาเม็ดก่อกำเนิดให้อูซูหางฟรีจริงๆ ในใจจะมากจะน้อยรู้สึกไม่ยินยอม ตอนนี้ดูเหมือนยาเม็ดนี้มีแรงกระตุ้นต่ออูเฟยเยี่ยน ขณะเดียวกันอูซูหางก็ไม่ได้รับประโยชน์ใด เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า ยาเม็ดนี้ย่อมล้ำค่ามากแน่นอน แต่ขอเพียงทำให้เกิดผลตามต้องการ นับว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป หลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า อูซูหังคนนี้นับว่าโชคร้าย ถูกตัดมือสามข้างติดต่อกัน เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ตระกูลอูภายใต้ความควบคุมของอูเฟยเยี่ยน ไม่ว่าทำสิ่งชั่วร้ายมากมาย ไม่ว่าช่วยทรราชทำเรื่องชั่วช้า สืบทอดมาถึงทุกวันนี้ แต่ละคนไม่อาจหลีกหนีบาปกรรมของตัวเองฉันตัดมืออูซูห่างแค่นี้ต้องนับว่าเขาได้เปรียบมากแล้ว พูดจบ เย่เฉินพูดอีกครั้ง ไม่ถูกต้อง ฉันมอบมือให้เขาข้างหนึ่ง จากนั้นค่อยตัดข้างหนึ่ง เช่นนั้นที่ต้องถูกตำหนิมีเพียงอูเฟยเยี่ยน หลี่ยาหลินหัวเราะ พูดว่า นี่เป็นเรื่องจริง คนที่เขาควรเกลียดที่สุดเวลานี้คืออูเฟยเยี่ยน ไม่ใช่คุณ ขณะพูดเช่นนี้ เขาอดไม่ได้ต้องถามเย่เฉิน จริงสิคุณเย่คุณคิดเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร คุณแน่ใจหรือว่าอูเฟยเยี่ยนจะตัดมือซ้ายอูซูหังอีกครั้ง หากเป็นฉันคงจะไม่ทำสิ่งนี้ ครั้งแรกลงโทษตัดมือซ้าย การลงโทษเสร็จสิ้นไปแล้ว หลังจากนั้นต่อให้มีคนฟื้นฟูมือซ้ายเขากลับคืน ฉันรู้สึกไม่มีเหตุผลจะตัดมือซ้ายของเขาอีก ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงคุณธรรม ยังทำให้รู้สึกว่าศัตรูใช้ยาเม็ดศูนย์เปล่า หากตัดมือเขาอีกครั้งนี่ไม่ใช่ตกหลุมพรางของศัตรูหรือ เย่เฉินหัวเราะ กล่าวว่า นักสืบหลี่ ก่อนหน้านี้ฉันบอกจะมอบยาหยอดตาให้อูเฟยเยี่ยน คิดต้องการทำให้เธออับอาย อูเฟยเยี่ยนมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่โครงสร้างองค์กรของผู้ชิงหุยมีตรรกะพื้นฐานการปกครองระบอบกษัตริย์ยุคศักดินา ไม่ว่าเก่งกาจหรืออ่อนแอต่างมีลักษณะร่วมกัน คือ ไม่อาจทนความอัปยศอดสูกล่าวถึงความสำเร็จของเยี่ยนอ๋องจูตี้ทรงปรีชาสามารถ แต่เมื่อฟางเซี่ยวหรูทำให้เขาเสียหน้ายังให้ฆ่าล้างตระกูล อูซูหังมีมือซ้ายเหลืออยู่จะทำให้อูเฟยเยี่ยนเสียหน้า เธอรู้ว่าสิ่งนี้ทำให้เธออับอาย ได้แต่ทำเช่นนี้ ขณะที่เขาพูด เย่เฉินถอนหายใจพูดต่อว่า จริงๆแล้วฉันหวังให้อูเฟยเยี่ยนไม่ตัดมือซ้ายของเขา เช่นนั้นสมาชิกหลักของพวกชิงฮุยจะรู้ศัตรูลึกลับของพวกเขามียาเม็ดท้าทายสวรรค์เช่นยาเม็ดก่อกำเนิดจะทำให้พวกเขาหวาดกลัวฉันมากขึ้นและทำให้พวกเขาลดความมั่นใจที่มีต่ออูเฟยเยี่ยนหลี่ยาหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าเล็กน้อยพูดว่าฉันกลับไม่คิดถึงระดับนี้ดูเหมือนมีความคิดในการสืบสวนคดีอาชญากรรมอยู่ฝ่ายเดียวเย่เฉินกล่าวว่าแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญพิเศษแต่ละสาขาดังนั้นทีมจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายส่งเสริมกันและกันหากอูเฟยเยี่ยนมีนักสืบเชี่ยวชาญด้านการสืบสวนคดีอาชญากรรมเหมือนนักสืบหลี่ตอนนี้เธอคงจะรู้ว่าฉันเป็นใครหลี่ยาหลินพยักหน้าพูดด้วยรอยยิ้มสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลแต่ข้อกำหนดพื้นฐานของผู้ชิงฮุยเป็นเรื่องยากจะพบผู้มีความสามารถระดับสูงแท้จริงนอกจากสมาชิกที่ถูกควบคุมให้เป็นทาสโดยพื้นฐานแล้วคนอื่นล้วนมาจากตระกูลอูผู้เป็นทาสมักต้องระวังตัวอยู่เสมอไม่ว่าจะมีความเกลียดชังยังต้องทำงานให้แต่จะไม่ทุ่มเทชีวิตจิตใจที่พึ่งพาได้มีเพียงคนตระกูลอูหากไม่อาจฝึกฝนพวกเขาได้คงเหลือแต่ทีมระดับรากหญ้าเย่เฉินยิ้มพูดต่อว่าดูราชวงศ์ชิงตอนปลายเป็นตัวอย่างบรรดาเหล่าขุนนางสูงศักดิ์ลูกหลานแปดธงใช้ชีวิตสะดวกสบายมาหลายร้อยปีมีใครสามารถช่วยให้ไม่ต้องล่มสลายหากไม่ใช่สี่ผู้โดดเด่นปลายราชวงศ์ชิงช่วยยืดอายุขัยขุนนางแมนจูคงต้องหนีกลับบ้านเกิดของตนนอกด่านวีรบุรุษทั้งสี่ล้วนเป็นชาวฮั่นหากอูเฟยเยี่ยนยังคงเลือกที่รักมักที่ชังในอนาคตผลลัพธ์ของผู้ชิงฮุยคงไม่ดีกว่าราชวงศ์ชิงท้ายที่สุดราชวงศ์ชิงมีสี่วีรบุรุษแต่เธอไม่มีสักคนเดียวหลี่ยาหลินถามว่าคุณหนูซ่งถือเป็นวีรบุรุษหรือไม่คุณไม่ใช่บอกพรสวรรค์ของเธอเหนือคนธรรมดาทั่วไปเย่เฉินกล่าวว่าพรสวรรค์ของซ่งรูอี้เหนือกว่าคนทั่วไปจริงอายุยังน้อยแต่ทรงพลังเช่นนี้น่าทึ่งจริงๆแต่ตามความเข้าใจของฉันเธอสามารถเป็นขุนพลที่เก่งกาจด้านต่อสู้แม้วันนี้ฉันจับเธอไม่ได้แต่เธอไม่สามารถปรับปรุงภาพรวมของผู้ชิงฮุยทุกวันนี้ผู้ชิงฮุยไม่ขาดผู้แข็งแกร่งด้านการต่อสู้แต่ขาดผู้มีมันสมองอัจฉริยะผู้หนึ่งเย่เฉินกล่าวเสริมว่าด้วยความแข็งแกร่งของอูซูหังถูกตัดมือทั้งสองข้างย่อมไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตดูเหมือนไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลรับการรักษาเขากล้าวิ่งไปโรงพยาบาลอย่างเปิดเผยนักสืบหลี่คิดอย่างไรหลี่ยาหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งพูดว่าตอนนี้อูซูหังถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์เขาไปโรงพยาบาลอย่างเปิดเผยหรือไม่ล้วนไม่แตกต่างขณะที่พูดหลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า ฉันคาดว่าเขาคงกลัวคุณจะป้อนยาเม็ดก่อกำเนิดให้เขาอีกครั้ง ทุกครั้งต้องพบกับคดีฆาตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีที่ไม่ทราบแรงจูงใจหรือที่มีวิธีการพิเศษ สิ่งที่ควรกังวลมากที่สุดคือจะมีคดีที่สองก่อนคดีจะถูกคลี่คลาย เพราะฆาตกรรมประเภทนี้ไม่เหมือนการปล้น การลักพาตัว หรือความอาฆาตพยาบาท เป้าหมายการปล้นและการลักพาตัวส่วนใหญ่เป็นแบบสุ่ม อูซูหังกลัวมากที่สุดคือคุณจะใช้วิธีการเดียวกันลงโทษเขาอีก หากมือซ้ายขวาของเขาถูกฟื้นฟูอีกครั้ง ต้องถูกอูเฟยเยี่ยนตัดออกอีกครั้งด้วยความขุ่นเคือง หลังจากเรียนรู้บทเรียนจากประสบการณ์ ยาเม็ดก่อกำเนิดคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการมากที่สุดในชีวิตนี้ บทที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า คำพูดนี้สมเหตุผล แต่พิสูจน์ว่าเขาไม่มีความสำคัญต่อพวกชิงฮุ่ย ไม่อาจฆ่าแต่ก็ไม่อาจให้เขากลับทำเนียบกองทัพขวา การเข้าโรงพยาบาลถือเป็นแหล่งพักพิงชั่วคราว หลี่ยาหลินถามเย่เฉินว่า คุณเย่ คุณคิดว่าอูซูหังยังมีคุณค่าอีกไหม เย่เฉินกล่าวว่า เรื่องนี้ยากจะบอกในมุมมองหน่วยสืบราชการลับ สิ่งที่เขารู้คือข้อมูลทำเนียบกองทัพขวา ตอนนี้ฉันเข้าใจแนวโน้มการพัฒนาของทำเนียบกองทัพขวา ส่วนตัวเขาถูกแยกจากไป ในอนาคตเขาอาจรู้จักผู้ชิงฮุยไม่มากไปกว่าฉัน ขณะที่พูด เย่เฉินกล่าวเสริมว่า แต่ในด้านอารมณ์ความรู้สึก เขาควรเกลียดอูเฟยเยี่ยนอย่างถึงที่สุด หากฉันสัญญาหลังจากอูเฟยเยี่ยนตายไป จะมอบยาเม็ดก่อกำเนิดเพื่อให้เขาเป็นปกติให้เลือกระหว่างฉันกับอูเฟยเยี่ยนมีแนวโน้มที่เขาจะเลือกฉัน หลี่ยาหลินกล่าวว่า นี่คือความหมายของฉัน อูซูหังย่อมรู้ดี เขาสามารถเป็นปกติได้หรือไม่ เกรงว่ามีเพียงคุณคนเดียวสามารถให้โอกาสเขาได้ หากให้สัญญากับเขา บางทีอาจกล่อมให้เขาแปรพัก แต่หากเขาไม่มีค่าต่อผู้ชิงหุ้ย ก็ไม่มีค่าสำหรับเรา ดังนั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนในตัวเขามากเกินไป เย่เฉินกล่าวว่าเขามีค่าสำหรับเราหรือไม่ขึ้นอยู่กับเขามีโอกาสกลับไปผู้ชิงหุ้ยในอนาคตหรือไม่ อูเฟยเยี่ยนต้องการให้เขารักษาตัวในโมร็อกโก หรือรอโอกาสให้คนจากทำเนียบกองทัพขวามารับ หลี่ยาลินเม้มริมฝีปาก พูดว่าเราติดต่อกับเขาก่อนเป็นอย่างไร ให้รู้ว่าหากเขามีโอกาสกลับทำเนียบกองทัพขวาในอนาคต ร่วมมือให้ข้อมูลเพิ่มเติม คุณจะให้เขากลายเป็นคนปกติอีกครั้งหลังจากอูเฟยเยี่ยนเสียชีวิต เย่เฉินกล่าวว่าคนผู้นี้มีคุณค่าหรือไม่ยังไม่ทราบแน่ชัด เป็นการดีที่สุดจะไม่ติดต่อกับเขาโดยตรงขณะนี้ หลี่ยาหลินกล่าวว่า ถูกต้อง เราจะตรวจสอบสถานการณ์ผ่านตู้จำหน่ายสินค้าในโรงพยาบาล ทางที่ดีให้ติดตั้งที่แผนกผู้ป่วยใน เย่เฉินกล่าวว่า เป็นเรื่องปกติจะมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในโรงพยาบาล แต่ไม่อาจติดตั้งบริเวณห้องพักผู้ป่วยใน ดังนั้นไม่อาจทราบว่าเขาพักอยู่ห้องไหน หรือมีใครเข้าออก หลี่ยาหลินพยักหน้า กล่าวว่า เรื่องนี้ยากสักหน่อย แต่ตอนนี้เรามีข้อมูลใบหน้าสมาชิกผู้ชิงหุ้ยหลายคน ขอเพียงติดตั้งบริเวณทางเข้าแผนกผู้ป่วย หากมีคนต้องสงสัยไปที่นั่นจะได้รับการแจ้งเตือนทันที หากมีคนไปพบเป็นประจำสรุปความเชื่อมโยงได้ แต่หากไม่มีใครไปพบ แสดงว่าเขาถูกทอดทิ้งโดยสิ้นเชิง เย่เฉินถามว่า จะเป็นอย่างไรหากมีคนจากทำเนียบกองทัพขวามาที่นี่ หลี่ยาหลินกล่าวว่า ครั้งที่แล้วเราระบุตัวตนผู้คนจำนวนมากจากทำเนียบกองทัพขวาผ่านกล้องวงจรปิดสนามบินเนเปอร์ คนเหล่านี้ถูกจัดให้เตือนภัยล่วงหน้าระดับหนึ่ง ไม่ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน จะถูก เอ ไอ ตรวจพบพวกเขาอัตโนมัติ หลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า แต่ใบหน้าที่รวบรวมได้ในเวลานั้นอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทำเนียบกองทัพขวาเท่านั้น เอ ไอ สามารถเปรียบเทียบใบหน้าของคนแปลกหน้าที่เดินทางจากสนามบินและท่าเรือตรงไปโรงพยาบาล โดยทั่วไป น้อยคนเมื่อเดินทางมาถึงจะตรงไปโรงพยาบาล แม้บางคนอาจไม่สบายยังไม่ตรงไปโรงพยาบาลทันที นอกจากเขาจะมาที่นี่เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยโดยตรง หาก เอ ไอ พบว่ามีคนเพิ่งมาถึงคาซาบลังกาและไปโรงพยาบาลที่อูซูหางรักษาตัว คนผู้นั้นจะน่าสงสัยมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ หลี่ยาหลินนึกเรื่องบางอย่างได้ พูดว่า ทำเนียบกองทัพขวาย้ายไปสเปนไม่ใช่หรือ ฉันจะให้ เอ ไอ ทำการคัดกรองเพิ่มเติม ใครเดินทางจากสเปนตรงไปโรงพยาบาล น่าสงสัยว่าคนผู้นี้น่าจะมาจากทำเนียบกองทัพขวา แม้ตอนนี้อูซูห่างไร้ประโยชน์สำหรับเรา แต่อย่างน้อยยังสามารถรับข้อมูลผ่านคนอื่นจากทำเนียบกองทัพขวา หากมีคนมาเยี่ยมเขาแสดงว่าตัวเขายังมีคุณค่า บางทีตัวเขาอาจมีค่าอยู่บ้าง ดี เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ฉันจะติดต่อให้รีบจัดส่งตู้จำหน่ายสินค้าไปโรงพยาบาล พูดจบ เย่เฉินพูดต่ออีกครั้ง ใช่แล้วนักสืบหลี่ ให้ เอ ไอ คอยจับตาดูไนจีเรีย ไร้ประโยชน์ที่ผู้อาวุโสทั้งสามจะอยู่ไนจีเรียต่อไป มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะถอนตัวจากไป และพวกเขาจะไม่ขึ้นสนามบินใกล้ที่สุดแน่นอน คงเดินทางโดยเครื่องบินจากเมืองอื่น หรือแม้แต่ประเทศอื่น หลี่ยาหลินกล่าวว่า เรื่องนี้คุณวางใจ ฉันให้ เอ ไอ คอยตรวจสอบสนามบิน ท่าเรือในไนจีเรียและประเทศโดยรอบ โดยมุ่งเน้นชายเอเชีย โดยเฉพาะชายเอเชียอายุมากกลุ่มสามคน เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า ให้คอยสนใจผู้คนที่ปรากฏในบัวโนสไอเรส หรือสนามบินอื่นในอาร์เจนตินา เปรียบเทียบคนที่มาจากแอฟริกา หากตรงกัน ให้ทำเครื่องหมายไว้ มีความเป็นไปได้สูงที่สำนักงานใหญ่ผู้ชิงหุ้ย จะอยู่บริเวณแอนตาร์กติก ไม่ว่าทั้งสามคนออกเดินทางจากที่ใด มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะกลับอาร์เจนตินาในที่สุด หลี่ยาหลินเห็นด้วยทันที ได้คุณเย่ เย่เฉินกล่าวว่า หลังมี เอ ไอ ประโยชน์สูงสุดคือรู้เรื่องราวของผู้ชิงหุยมากขึ้น การเคลื่อนไหวของคนเหล่านี้ไม่อาจรอดพ้นการเฝ้าติดตามของเรา อาณาเขตของผู้ชิงหุยค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละน้อย